คอลัมน์กวีทัศน์เนชั่นสุดสัปดาห์ครับ ฉบับนี้พบกับบทกวีชื่อคืนผลงานสู่มารดานิรันดรครับ เป็นบทประพันธ์ของคุณนรพัลลภ ประณุทนรพาลครับ ซึ่งเป็นบทกวีที่ประพันธ์ในรูปแบบกลอนสุภาพนะครับ แล้วก็มีสีสันในเรื่องของการใช้คำใช้ความนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ก็ยังสื่อสะท้อนให้เห็นบางสิ่งนะครับ ในโลกของมนุษย์ ในขณะเดียวกันนะครับ คุณวัลลภนะครับ ก็ยังได้นำเสนอแง่มุมในมิติต่างๆของ ระบบกฎเกณฑ์ของสังคมของโลกนะครับ ในขณะที่อยู่บนอากาศยานนะครับ ก็เหมือนเสมือนว่าเขาได้เดินทางนะครับ ไปสู่จักรวาลอันกว้างใหญ่ และหันมองกลับมาดูโลกใบนี้ที่กำลังคว้างหมุนในจักรวาลนะครับ ก็ดูเหมือนจะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่มีกรอบมีกฎเกณฑ์ มีความศรัทธาและอะไรต่างๆ ก็ดูเหมือนความว่างเปล่านะครับหากจริงๆแล้วเนื้อหาชิ้นนี้นะครับ ก็ได้สะท้อนบ่งบอกนะครับ ให้ มีความสำนึกในสภาพชีวิตด้วยเช่นกันนะครับ ติดตามได้ครับในคอลัมน์กวีทัศน์เนชั่นสุดสัปดาห์ครับ